ตอนที่ 140 สร้างความตกตะลึงให้ผู้คนด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่อารมณ์ดียิ่งขณะที่ขับเคลื่อนเมฆไปตามภูเขาและแม่น้ำสีเขียว เขา มั่นใจยิ่งขึ้นกว่าเดิมมาก เขามองขึ้นไปเห็นแก่นแท้ของโลกและเห็นแก่นแท้ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ ทันใดนั้นแสงอาทิตย์อันอบอุ่นก็สาดประกายเข้ามาสู่ความมืดมิดในโลกบรรพกาลที่ชั่วร้าย และหนาวเย็นยะเยือก ข้าไม่ได้โดดเดี่ยวอีกแล้ว ในที่สุดเขาก็พบผู้ยิ่งใหญ่ที่หายากแล้วหลี่ฉางโซ่รู้สึกถึงโคลงกวีเล็กน้อยเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าถึงข้าจะมีผู้ สนับสนุนจำนวนมากแต่ข้าก็ยังไม่อาจผ่อนคลายได้ การมาถึงของปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ทำให้เขามีกำลังใจมากขึ้นจริงๆตอนนี้เขามีที่คุ้มภัย ทั้งยังได้ใกล้ชิดกับผู้ทรงพลังยิ่งใหญ่ของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามแกนหลักทั้งสองคนของสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินตั้งแต่ผู้นำไปจนถึงหัวหน้า ศิษย์ใหญ่พวกเขาทั้งหมดล้วนมุ่งเน้นการฝึกฝนและแสวงหาความเงียบสงบ ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูได้เตือนหลี่ฉางโซ่เพื่อป้องกันไม่ให้หลี่ฉางโซ่อวดดีและ ลำพองใจเพียงเพราะเป็นที่โปรดปรานของจอมปราชญ์เทพ ความจริงแล้วคำเตือนของปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้มีความหมายอะไรกับหลี่ฉางโซ่ ว่ามากนัก ทันทีที่กล่าวคำอำลากับปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่หลี่ฉางโซ่ก็นึกถึงบางสิ่งถึงคำถามในใจ เหตุใดข้าถึงได้รับความโปรดปรานจากท่านจอมปราชญ์เทพหลี่ฉางโซ่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและค่อยๆคิดเรื่องนี้ช้าๆประการแรกสำนักเทพทะเลทักษิณเกี่ยวข้องกับกรรมของสารสวรรค์และเผ่าพันธุ์มังกร นั่น เป็นเหตุให้ท่านจอมปราชญ์เทพประทับใจเขา ประการที่สองการกระทำก่อนหน้านี้ของเขาน่าจะสอดคล้องกับเจตนาของท่านบรรพชน จอมปราชญ์เทพ ดังนั้นจึงช่วยเขาปกปิดความลับแห่งสวรรค์และมอบหมายภารกิจให้เขานำเผ่า มังกรเข้าสู่สวรรค์และเมื่อรวบรวมเบาะแสทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วหลี่ฉางโซ่ก็เริ่มคิดทุกอย่าง ออกมาช้าๆเขาย่อมรู้ดีว่าท่านบรรพชนจอมปราชญ์เทพย่อมไม่ได้ให้ประโยชน์แก่เขาเพียงเพราะ หน้าตาหล่อเหลาของเขาเท่านั้น หากต้องการได้รับการปกป้องจากท่านจอมปราชญ์เทพเขาก็ต้องพิสูจน์ว่าเขามีคุณค่าบาง อย่างเขาต้องยึดมั่นหลักสงบสติอารมณ์ด้วยนิรกรรมและหลีกเลี่ยงกรรมตลอดเวลา พร้อมกันนั้นเขาจะลดระดับการฝึกฝนของเขาไม่ได้การเข้าบรรลุสู่เซียนจินเท่านั้นจึงจะ ทำให้เขามีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะทำงานให้กับท่านจอมปราชญ์เทพและได้รับพรคุ้มครองจาก ท่านต่อไปหลี่ฉางโซ่ยิ้มขื่นแล้วถอนหายใจในใจ ผู้ที่เก่งกาจในการใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือก็ย่อมกลายมาเป็นเครื่องมือเสียเองอย่างหลีกเลี่ยง ไม่ได้ บางทีนี่อาจเป็นความหมายเดียวกับชายหนุ่มที่สังหารมังกรและในที่สุดเขาก็กลายเป็น มังกรร้าย จากนั้นเขาก็แผ่พลังสัมผัสเซียนรับรู้ของเขาออกไปสำรวจหุบเขาและพบว่าปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆแล้วหลี่ฉางโซ่ก็ขับเคลื่อนเมฆร่อนลงไปในป่าเบื้องล่าง จากนั้นเขาจึงแอบหนีลงไปใต้ดินเงียบๆและรีบกลับไปที่สำนักตู้เซียน ในความเห็นของหลี่ฉางโซ่การเกาะต้นขาหนึ่งของปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่นั้นมีเพียงสอง ความหมายที่แท้จริงเท่านั้น ประการแรกการหลอกลวงโกหกครั้งก่อนของเขาบัดนี้ได้กลายเป็นจริงแล้ว เวลานี้เขามีความมั่นใจมากขึ้นในเรื่องของสำนักเทพทะเลทักษิณ ประการที่สองมันช่วยบรรเทาความกดดันส่วนใหญ่ของผู้บำเพ็ญเหวินจิงโดยตรง ตราบใดที่ปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่ปรากฏตัวในทะเลทักษิณและกล่าวว่าจงอย่าทำร้าย มนุษย์เขาก็จะสามารถบรรลุผลของการปาหินก้อนเดียวได้นกทั้งฝูง เผ่าพันธุ์มังกรคงคิดว่าปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่ได้ปรากฏตัวเพื่อสนับสนุนสำนักเทพทะเล ทักษิณดังนั้นจึงเป็นการยืนยันว่าสำนักเทพทะเลทักษิณอยู่ภายใต้สำนักบำเพ็ญเต๋าหยิน เผ่าพันธุ์มังกรจะให้ความสำคัญกับสำนักเทพทะเลมากขึ้นความเย่อหยิ่งของพวกเขา สถานการณ์ในยามนี้และความหวาดกลัวในใจของพวกเขาจะทำให้พวกเขายึดฟางเส้นสุดท้ายนี้ คือสำนักเทพทะเลเอาไว้ให้แน่น ส่วนผู้บำเพ็ญเหวินจริงในสำนักบำเพ็ญประจิมก็น่าจะกลัวและระมัดระวังมากขึ้นเล็กน้อย แต่ปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่เพียงกล่าวว่าจงอย่าทำร้ายมนุษย์และไม่ได้เอ่ยอะไรอีก ทว่า สิ่งที่เขาหมายถึงจริงๆแล้วคือเจ้าสามารถไปต่อสู้ที่ทะเลได้ คำพูดเหล่านั้นช่างสอดคล้องกับภาพลักษณ์ของศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินจริงๆเมื่อสำนักบำเพ็ญประจิมมาบรรจบกันที่ทางตะวันตกของดินแดนเทวทักษิณพวกเขาก็ควร ให้ความสนใจด้วยเช่นกัน หากหลี่ฉางโซ่คิดถูกสำนักบำเพ็ญประจิมจะยังคงวางแผนต่อต้านเผ่ามังกรเพื่อรวมเผ่า มังกรเข้าสู่อำนาจของสำนักบำเพ็ญประจิม เขาต้องวางแผนให้ดีและใช้สำนักเทพทะเลทักษิณอย่างเต็มที่และเมื่อเผ่ามังกรรู้สึกว่าพวกเขาไม่อาจแบกรับภาระได้อีกต่อไปเขาจะดึงเผ่ามังกรเข้าสู่ศาลสวรรค์และทำให้พวกเขาเป็นผู้สนับสนุนองค์เง็กเซียน การต่อสู้เพื่อเผ่ามังกรกับสำนักบำเพ็ญประจิมก็ไม่ต่างจากการแย่งเนื้อจากปากเสือ ก่อนหน้านี้มีเพียงการดำรงอยู่ที่คลุมเครือขององค์เง็กเซียนที่อยู่เบื้องหลังหลี่ฉางโซ่เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเขาย่อมไม่กล้าที่จะทำเช่นนั้น แต่เวลานี้หลี่ฉางโซ่ยังมีท่านจอมปราชญ์เทพที่ช่วยเขาปกปิดความลับแห่งสวรรค์ยิ่งกว่า นั้นท่านยังเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาจอมปราชญ์เทพทั้งหกจากนั้นตราบใดที่หลี่ฉางโซ่ ระมัดระวังมากพอและไม่เปิดเผยร่างที่แท้จริงของเขาหรือไปเกี่ยวข้องกับกรรมของเขาเขาก็ สามารถลองดูได้ และเรื่องนี้ย่อมถือได้ว่าเป็นภารกิจแรกที่ได้รับจากท่านปรมาจารย์จอมปราชญ์เทพ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในอนาคตและชะตากรรมของเขาเขาจึงต้องระวังและทำทุก อย่างทุ่มสุดตัว เดิมทีหลังจากที่หลี่ฉางโซ่กลับมาที่สำนักเขาอยากชวนอาจารย์และศิษย์น้องหญิงน้อย ของเขาไปกินปลาและกบหม้อไฟเพื่อเฉลิมฉลองและจากนั้นจึงศึกษาแผ่นหยกทั้งสองชิ้นที่เขาเพิ่ง ได้รับมาใหม่ ทว่าบัดนี้เขารู้สึกว่า อันดับแรกเขาจะระบุปฏิกิริยาที่เป็นไปได้ของสำนักบำเพ็ญประจิมและเผ่ามังกรจากนั้น เขาจะจัดทำแผนสำหรับอนาคตเพื่อติดตามผลและป้องกันให้สอดคล้องกับความเป็นไปได้เหล่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุด บัดนี้เขาใช้หลีกลี้ปฐพีซ่อนกายเดินทางใต้ดินจนกระทั่งอยู่ห่างจากสำนักตู้เซียนไป600ลี้ ไม่นานหลังจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เปลี่ยนทิศทางของเขาแล้วขับเคลื่อนเมฆไปด้วยความเร็วใน ระดับที่10ในขอบเขตคืนกลับเต๋าวิธีจะทำได้แล้วจึงค่อยๆกลับมาอย่างช้าๆทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้แปลกเกินไปเหมือนกับยามเมื่อปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ได้ยินว่าเขาเป็นเจ้า สำนักเทพทะเลทักษิณในทะเลทักษิณเขาก็แปลกใจเล็กน้อย และตราบใดที่ท่านบรรพชนไท่ชิงพยายามปกปิดความลับแห่งสวรรค์ให้เขาและตราบใดที่ อาวอีไม่เปิดเผยตัวเองแล้วผู้ใดจะคิดว่าเจ้าสำนักเทพทะเลทักษิณจะเป็นเพียงศิษย์น้อยที่ยังไม่ กลายเป็นเซียนของสำนักตู้เซียน สำหรับหลี่ฉางโซ่แล้วการปลอมตัวถือเป็นหนึ่งในไพ่ไม้ตายของเขาอยู่แล้ว มันสำคัญมากขึ้น ในเคหาสน์ถ้ำของผู้บำเพ็ญเหวินจิงใกล้กับภูเขาหลิงซานในดินแดนเทวะประจิมในขณะนี้มี ยุงที่ส่งเสียงดังกระหึ่มขึ้นในขณะที่ผู้บำเพ็ญเหวินจิงปรากฏตัวขึ้นจากอากาศบางๆและยืนอยู่ต่อ หน้าสาวใช้สองคนที่กำลังฝึกฝนอยู่ สาวใช้ทั้งสองล้วนตัวสั่นและก่อนที่พวกนางจะลืมตาขึ้นผู้บำเพ็ญเหวินจิงก็ปัดมือของนาง ผ่านไปและสาวใช้ทั้งสองก็กลายเป็นขี้เถ้าถ่านไปในทันที ราชินีผู้นี้อนุญาตให้เจ้าฝึกฝนหรือผู้บำเพ็ญเหวินจิงกล่าวอย่างเย็นชาในขณะที่นาง สะบัดชุดกระโปรงของนางออกและเสียงน้ำก็ดังขึ้นในถ้ำที่พำนักนั้น เมื่อชุดกระโปรงผ้าโปร่งของนางร่วงหลุดลง นางก็ลงนั่งแช่อยู่ในสมบัติที่เต็มไปด้วยพลัง วิญญาณที่หนาแน่นออกมา จากนั้นนางก็ใช้นิ้วเรียวบีบดอกบัววิญญาณและค่อยๆฉีกกลีบ ดอกบัวออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นี่เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสงบสติอารมณ์สำหรับนาง เพราะในท้ายที่สุดแล้วคนส่วนใหญ่ที่มีชีวิตอยู่มาเป็นเวลานานนั้นมักมีมุมวิปริตเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นไม่เข้าใจ ช่างเป็นมังกรเจ้าเล่ห์อะไรเช่นนี้ลูกๆของข้าล้วนถูกพวกเจ้าสังหารหมดสิ้นแล้วพวกเจ้า ยังกระจายขี้เถ้าของพวกเขาอีกด้วยผู้บำเพ็ญเหวินจิงกัดฟันกลด่าสาปแช่งแต่แล้วนางก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกมาทันทีหลังจากนั้นนางแค่ทำได้ไม่ค่อยดีนัก คราวนี้รองเจ้าสำนักได้มอบประชากร3 ใน 10 ส่วนของเผ่าของนางให้เป็นกำลังพลซึ่งนาง ได้จัดกลุ่ม1 ใน 10 ส่วนเพื่อซุ่มโจมตีมังกรกลุ่มนั้นโดยคิดว่าจะชนะ แต่นางไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะเจ้าเล่ห์มากขนาดนี้ในขณะที่นางเองก็ยังไม่มั่นคงพอ และแน่นอนว่าในฐานะราชินีนางย่อมรู้สึกเจ็บปวดใจเมื่อกำลังพลของนางต้องตกตายไป เป็นจำนวนมาก แต่แม้นางจะเจ็บปวดใจแต่ตราบใดที่ยังมีกลุ่มยุงโบราณในเผ่ายังอยู่รอบๆพวกมันก็จะ สามารถไปเกิดใหม่ได้อีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายหมื่นปี และขณะที่นางค่อยๆระงับโทสะลงจู่ๆร่างนั้นก็ปรากฏขึ้นในใจของผู้บำเพ็ญเหวินจิงอีก ครั้ง ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตู นางอยากกัดฟันและระบายโทสะออกมาแต่ใจนางก็สั่นอยู่ 2-3 ครั้งแล้วนางก็นึกถึง ความกลัวและความสิ้นหวังในใจที่นางรู้สึกเมื่อเสวียนตูมาหานาง ไม่อาจยั่วยุบุรุษผู้นี้ได้ ต่อไปนี้ข้าต้องหลีกเลี่ยงเผ่าพันธุ์มนุษย์สำนักเทพทะเลทักษิณได้รับความคุ้มครองจาก สำนักบำเพ็ญเต๋าหยินจริงๆผู้บำเพ็ญเหวินจิงพึมพำเบาๆขณะฉีกกลีบดอกบัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วโปรยมันลงไป กระจัดกระจายอยู่ในน้ำ ดูเหมือนว่านางจะต้องเริ่มต้นที่เผ่าพันธุ์มังกรนั่นเอง โดยปกติแล้วนางจะต้องสร้างผลงานภายใน 1,000 ปีหลังจากที่ได้รับบัญชาจากรองเจ้า สำนัก เผ่าพันธุ์มังกรมีจุดอ่อนใดที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้บ้างหรือไม่ ผู้บำเพ็ญเหวินจิงบีบนิ้วคาดคำนวณของนางขณะที่ดวงตาเรียวริดุดดวงตาหงของนางรีลงเล็กน้อยและเผยรอยยิ้มมีเสน่ห์อย่างยิ่งทว่าก็ดูเย็นชาเช่นกัน นางจำได้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีกองทหารเซียนมังกรวารีบางคนไม่พอใจกับเผ่าพันธุ์ มังกรและได้ก่อการกบฏขึ้น ข้าน่าจะใช้เรื่องนี้ได้ ในขณะเดียวกันนั้นบริเวณทะเลทางตอนใต้ของเมืองอันสุย เขาคือปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูจริงๆหรือ แน่นอนว่าย่อมเป็นความจริง เขาคือปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูจริงๆเราต้องไม่ทำ อะไรผิดพลาดอย่างเด็ดขาด แล้วหากเขาคือปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูพวกเราเผ่ามังกรยังจะต้องอาศัยพวกเขา อีกหรือ ใช่แล้วการถวายเครื่องสักการะของสำนักเทพทะเลทักษิณมีไว้สำหรับหลานชายอาวอี และในขณะนั้นอาวอีก็กำลังนั่งอยู่ในรถม้ามังกรวารีเขาอดหัวเราะอย่างขมขื่นออกมาไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของบรรดาท่านลุงมังกรที่อยู่ข้างนอก ในท้ายที่สุดแล้วก็มีคนที่ไม่ต้องการจะยอมรับความจริงว่าเผ่ามังกรนั้นอ่อนแอในขณะที่ พวกเขายังคงฝืนดื้อรั้นและถึงกับบอกว่าศิษย์พี่เจ้าสำนักไร้ความสามารถอีกด้วย อาวอีเห็นว่ากรามของท่านลุงทั้งสองของเขาที่กำลังตะโกนเสียงดังที่สุดในขณะนี้เงียบเสียง ลงในทันทีที่ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูปรากฏตัวขึ้น และไม่นานหลังจากนั้นอาวอีก็สะบัดศีรษะขณะปัดความคิดอื่นใดออกไปแล้วหยิบกระจก ขนาดเท่าฝ่ามือออกมาและเปิดใช้งานกฎห้ามของมัน หึ่ง ทันใดนั้นกระจกพลันสั่นสะเทือน2-3 ครั้งแล้วก็มีภาพปรากฏขึ้นทันที อาวอีเห็นพระบิดาของเขานอนอยู่บนบัลลังก์ปะการังสีรุ้งนอกจากนี้ยังมีสาวใช้ทะเลที่อ่อนโยนหลายคนคอยโบกพัดนวดขานวดไหล่และรินชา ความจริงแล้วราชมังกรแห่งทะเลบูรพายังเป็นผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมดในยามนี้เขานั่ง ครองสี่คาบมหาสมุทรและมีสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนชีวิตของมังกรก็เป็นเฉกเช่นนี้ มันน่าเบื่อไร้สาระและเต็มไปด้วยโลกี้และชั่วขณะนั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแหบแห้งแก่ชรา ของมังกรเฒ่าผู้หนึ่งที่ด้านข้างกล่าวเสียงสั่นเทาว่าฝ่าพระบาทองค์ชายมีพระประสงค์จะขอพบ ฝ่าพระบาทพะยะค่ะ แน่นอนว่าอาวอีรู้ดีว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของผู้ใต้บังคับบัญชาของพระบิดาของเขา ท่าน นายกรัฐมนตรีเต่า อาวอีราชมังกรลืมตาขึ้นและโบกมือให้สาวใช้ทะเลออกไปก่อนจะมองไปที่อาวอีผ่าน กระจกสมบัติ ในขณะนั้นอาวอีก็นั่งตัวตรงและเกรงตัวในทันที พระบิดาลูกมาแล้วขอรับ ข้ารู้เรื่องการต่อสู้ที่นั่นแล้วเจ้าทำได้ดีจริงๆเมื่อได้ยินเช่นนี้อาวอีก็อยากยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อยแต่ไม่นานเขาก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็ว และกล่าวว่าทั้งหมดนี้ล้วนต้องขอบคุณคำแนะนำของท่านปรมาจารย์ลูกไม่กล้ารับเป็นผลงาน ของลูกหรอกขอรับ ราชามังกรแห่งทะเลบุรพาย้ำยิ้มและกล่าวว่าเจ้าฝึกฝนบนเกาะเต่าทองอย่างไม่เสียเปล่าจริงๆหลังจากนี้อย่าลืมไปวางสมบัติไว้ในสำนักเทพทะเลเพิ่มเติมด้วยเผ่าพันธุ์ของเราไม่อาจติดหนี้บุญคุณของเทพทะเลได้ ลูกเข้าใจขอรับลูกจะจัดการในภายหลังขอรับพระบิดาลูกอยากกลับไปที่เกาะเต่าทองเพื่อ ฝึกฝนต่อแล้วขอรับ ไปเถิดราชามังกรแห่งทบุลบูรอมือของเขาลูกชายของข้าขยันขันแข็งเช่นนี้ข้าย่อมมีความสุขยิ่งนักเจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องสมบัติล้ำค่าข้าจะจัดการให้เอง ทันใดนั้นกระจกสมบัติก็สั่นเล็กน้อยและภาพในกระจกก็ค่อยๆเลือนหายไป หลังจากนั้นอาวอีถอนหายใจด้วยความโล่งงอกแล้วเก็บกระจกทันที เขากลัวจริงๆว่าพระบิดาของเขาจะถามเขาว่าใครเป็นเจ้าสำนักเทพทะเลหากพระบิดาถาม ออกมาจริงๆอาวอีไม่รู้ว่าเขาจะตอบหรือไม่ พี่ฉางโซ่ข้าควรจะตอบแทนท่านอย่างไรดี พระราชโองการของราชมังกรทะเลบุรพาก็ถูกส่งออกไปอย่างรวดเร็วเมื่ออาวอีออกจากกองทัพและกลับไปที่เกาะเต่าทองทหารกลุ่มหนึ่งของกองทหารมังกรเซียนวารีก็ถือกล่องขนาด ใหญ่หลายสิบกล่องและมุ่งหน้าไปยังเมืองอันสุย ไม่ต้องพูดถึงสิ่งที่อยู่ภายในกล่องเพราะเพียงแค่ตัวกล่องเองก็เป็นวัสดุล้ำค่าที่หายาก มากสำหรับการหลอมอาวุธแล้ว และแล้ว2 วันต่อมาในหอสมบัติหลิงเซียวที่ว่างเปล่าในวังสวรรค์9ชั้นแม่ทัพตงมู่ก็ขับ เคลื่อนเมฆและตรงไปที่หอสมบัติหลิงเซียวจากนั้นเขาก็โค้งคำนับใต้แท่นสูงและกล่าวว่า ฝ่าบาท เราได้ตรวจสอบสิ่งที่เกิดขึ้นกับสำนักเทพทะเลเมื่อ2 วันก่อนแล้ว โอ้ บุรุษหนุ่มในชุดขาวซึ่งนั่งอยู่บนแท่นสูงวางพู่กันหยกในมือลงทันที ว่ามา มีคนวางแผนต่อต้านเผ่ามังกรและใช้สำนักเทพทะเลทักษิณเพื่อซุ่มโจมตีกองกำลังของเผ่าพันมังกรแต่พวกเขาก็ถูกเผ่ามังกรซุ่มโจมตีข้าไม่อาจสรุปและตรวจสอบผู้ที่วางแผนต่อต้านเผ่าพันมังกรได้แต่ในเวลานั้นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นคือสัตว์ร้ายในสมัยโบราณคือยุงดำปีกโลหิตซึ่งในเวลานี้มีเพียง2เผ่าเท่านั้นที่สามารถปล่อยยุงดำปีกโลหิตจำนวนมากได้ บุรุษหนุ่มในชุดขาวพยักหน้าช้าๆแน่นอนว่าเขาเข้าใจว่าแม่ทัพตงมู่หมายถึงผู้ใด พวกเขาไม่เคยเห็นค่าอยู่ในสายตาของพวกเขาเลยบุรุษหนุ่มในชุดขาวถอนหายใจอย่างช้าๆดวงตาของเขาเป็นประกายแล้วหันกลับมาเผยสีหน้ายิ้มแย้มอีกครั้งตามปกติในทันที หลังจากนี้ท่านแม่ทัพตงมู่ช่วยนำรางวัลไปมอบให้สำนักเทพทะเลด้วยณเวลานี้เนื่องจากพระราชโองการยังไม่เสร็จข้าจึงทำได้เพียงปลอบใจด้วยสิ่งเหล่านี้แขกมิ่งมิตรของข้า องเง็กเซียนหยุดและบีบนิ้วคาดคำนวณจากนั้นเขาก็ยิ้มอย่างมีเลสไนขณะกล่าวว่าแม่ทัพตงมู่ในครั้งนี้อย่าลืมถามชื่อและนามเต๋าของเทพแห่งท้องทะเลมาด้วย แม่ทัพตงมู่ตกตะลึงและในขณะนั้นเองเขาก็ตระหนักว่าเขายังไม่รู้จักชื่อของเทพแห่งท้องทะเลด้วยซ้ำเขาไม่รู้แม้กระทั่งนามแฝงของเขา 1. เกาะต้นขารับใช้ใกล้ชิดประจบสอพลอ